ครับพี่น้อง <laughs> กับผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งของใหม่ หมากใหม่ครับ รีวิวหมากใหม่ครับ ซึ่งเป็นหมากหยังนั้น ติดตามกันครับผม เป็นหมากหยังล่ะครับพี่แม่ แม่พ่อ
อันนี้สีเหลืองๆ เหลืองทอง แถวบ้านท่านยังบ่เคยมี บ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยมี
เขาเอิ้นว่าหมากหยังครับ
เคยกินแต่หมากที่มันเชื่อมแล้วในกล่องค่ะ
อ๋อ
ครั้งแรกที่ได้กินแบบลูกสดๆ เนาะ หมากอีหยังเอ่ย หมากอีหยังคะ อ่ะ ลองชิมกันเด้อ
เออ ชิม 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 แซ่บ ฝาดฝาดเฟื่อนๆ หวานนิดนึง หลายซิมแล้ว เฉลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม หมากอินทผลัมครับ อินทผลัม อินทผลัมนี่แหละครับ ซื้อแวะข้างทางว่ามันสิถืก ว่าสิถืกๆ แต่ดอก โลละจักบาทอีแม่
โลละ 500 ค่ะ
500 500 พี่น้องเอ้ย ซื้อมา <laughs> ว่าสิซื้อจักโลหนึ่ง เหลือเบิ่งนึงเลย เป๋าก็มีหน่อยแท้ว่าซั่น แพงเต็กก็เห็ดเผาะอีก เบิ่งเอาพี่น้อง อันอยู่ในนั้นบ่พอโลเด้ครับเด้อพี่น้อง บ่มีเงินเด้ เงินหน่อยเด้
บ่ เอาลองชิม พอได้ชิม
เอาพอชิม พอหมายปีหมายชาตินี่ละว่าได้กินแล้วเด้อ หมากอันนี้ละพี่น้องว่าซั่น อินทผลัม อินทผลัม พี่น้อง
เคยกินอยู่ที่มันเชื่อมแล้ว มันจะไม่ ถุงละ 50 บาทจะได้ราคาอยู่ดี
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ซื้อมาครึ่งโลเนาะ โอ้ย ตาย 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 พี่น้อง มันครึ่งโล เอ๊ะ เนี่ยอยู่มัน
250 บาท
บักอ้วนกินผู้เดียวก็เบิดแล้วนี่ครับ <laughs> โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย เห็นว่าก็ได้ 250 บาทครับ นะครับ ในมือนั่นแหละครับผม รีวิวเรารสชาติเป็นยังไงครับ นี่แม่พอ
ก็ออกหวานๆ นิดนึง หวานๆ แบบจืด
ๆ หวานๆ จืดๆ มีฝาดเฟื่อนเนาะ
ฝาดๆ
มันบ่หวานเท่าบักจันหน่วยละบาท 2 บาท หน่วยละ 5 บาท บ้านเฮานี่เนาะ หอม
เหมือนหมากกะทันล่ะพี่น้องเอ้ย
ว่าน่าจะหมากกะทัน หมากจันน่ะนะ หมากจันหอมน่ะนะ ไม่ว่า อาจจะประมาณนี้ปะ เอา บ่ได้บอกหยังหลายดอกครับ มันเป็นอยู่ มันเป็นจังไดบุ มา มา พี่น้อง นะครับผมนะ ไป ผู้ใดมักอยากกินก็ไปหาซอกกิน หาซื้อกินเอานะครับ ได้ อินทผลัม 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 บ่แม่นหมอลำพี่น้องครับผม ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวแม่เจ้าเฮือนสิลอยกินเบิดตะกอนครับ สวัสดีครับผม